หลังจากที่เจ้าโสมหาราชรวบรวมมาเก็บไว้ตรงนี้ครับมาเก็บไว้ ก็เมื่อสร้างสถูปตามที่ต่างๆไว้ สร้างสถูปไว้ แล้วก็นำไปประดิษฐาน ฉะนั้นสถูปทุกที่นะครับ จะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ แต่เรามาเนี่ยเพื่ออะไรครับ เพื่อมารับเอาธาตุแท้ของความเป็นพุทธะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วพระเจ้าโศกมหาราชปักเสาไว้ตั้งแต่ สองร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบันนะครับ เสาต้นนี้ ยังสมบูรณ์ แต่ไม่ได้เขียนอักษรพรหมีไว้ รู้ยังไงว่ากุสินาราไปทางไหน ดูสิงห์หันหน้าไปทางไหนครับ อืม ของเราก็ดูตูดสิงห์ไปก่อน พอหันสิงห์หันหน้าไปทางโน้น ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นที่อุดมสมบูรณ์ที่ มีพระบรมสารีริกธาตุ มีภิกษุณี ที่ปฏิบัติได้บรรลุอรหันต์ เรามาแล้วก็จะได้บูชาสักการะ อิมินา สกการเรนะ
สกาเรนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกการเรนะ
สกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ที่ประดิษฐานไว้แล้ว
ที่ประดิษฐานไว้
ในสถูป
ในสถูป
ภูตคาร
ภูตคาร
ป่ามหาวัน
ป่ามหาวัน
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอจงเป็นบารมี
ขอจงเป็นบารมี
เป็นภรวะปัจจัย
เป็นภารวะปัจจัย
เป็นอุปนิสัยนำส่ง
เป็นอุปนิสัยนำส่ง
ขอให้เกิดปัญญาญาณ
ขอให้เกิดปัญญาญาณ
ความรู้แจ้ง
ความรู้แจ้ง
ทั้งในชาตินี้
ทั้งในชาตินี้
และชาติหน้า
และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
คือพระนิพพาน
คือพระนิพพาน
อิมาหังพันเตภควา
อิมาหังพันเตภควา
ตุมหากัง
ตุมหากัง
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ปริชัชชามิ
ปริชัชชามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
จักตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ณ กาลบัดนี้เธอ
ณ กาลบัดนี้เธอ
ไปขอทุกท่านได้ กำหนด ลมหายใจ มีพุทโธเป็นที่ตั้ง ให้เรา ระลึกถึง บิดามารดาผู้ให้ลมหายใจ ให้ชีวิต แก่เรา พ่อครับแม่ครับวันนี้ ลูกได้เดินทางมาถึงสถานที่ คูตคามป่ามหาวันมาบูชาสักการะปฏิบัติ เพื่อจะ นำ สร้างบารมีสร้างบุญ ได้เสริมให้แก่บิดามารดาผู้ ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็อุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไป แล้วก็ระลึกถึง ส่วนของเรา ที่ยังมี เป็นชาวพุทธ ที่อยู่ในหัวใจ ไม่ใช่เป็นชาวพุทธที่ ในทะเบียนบ้าน เราไม่ใช่ เราได้มาปฏิบัติก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจจนสมควรเจเวลาก็จะได้สัญญาณต่อไป